พี่โยเย่ครับให้พี่เย่เขียนเลข1กับเลข2เลยนะครับ
ครับ นี่ครับ
พี่เย่เขียนเลข1ด้วยมือซ้ายมาดูหน่อยครับ
เลขหนึ่งมือซ้ายครับ
ด้วยมือซ้าย
นี่ครับ
สุดยอดเลข2ด้วยมือขวาครับ
เลขสองมือขวานะครับ นี่
สุดยอดเลยครับเชื่อไหมว่าพี่โยกเย่ไม่สามารถที่จะเขียนเลข1ด้วยมือซ้ายและเลข2ด้วยมือขวาพร้อมๆกันได้
ไม่เชื่อ
การทดลองสองมือไม่สามัคคีมาดูกันอีกครั้งครับว่าคุณโยกเยกสามารถเขียนเลขหนึ่งและเลขสองได้จริงๆนี่เลขหนึ่งมือซ้ายเลขสองมือขวามาทดสอบกันว่าจะเขียนเลขหนึ่งและเลขสองพร้อมกันทั้งสองมือได้หรือไม่และกติกาสำคัญก็คือให้เขียนทันทีห้ามหยุดคิดนะครับ
ลองทำดูสิครับ
ไม่ให้ลองใช่ไหมครับ
ใช่1
เดี๋ยว
2 3
เขียนไม่ได้จริงๆนี่มันเลขอะไรกันครับเนี่ย
เป็นเลข1ใหม่นะครับ
ไม่ได้จริงด้วยครับโอ้โห ครับดิ ตามน้องแพทริกบ้างทีนี้น้องแพทริกเขียนมือซ้ายวงกลม
โอ้ยวงกลม
ง่ายไหม
ง่าย
มือขวาสามเหลี่ยม
เหลี่ยม
ทีนี้เนี่ยให้น้องแพทเนี่ย เขียนพร้อมกันเขียนมือซ้ายวงกลมแล้วก็มือขวาสามเหลี่ยม
มือขวาสามเหลี่ยม
แต่ว่า
แต่ว่า
ห้ามหยุดคิดนะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม เห็นไหมบอกแล้วไม่ได
มันไม่เหลี่ยมเลย้อ่ะ สุดยอดจังเลยครับพี่โยเกะ
ทีนี้ครับน้องแพทครับ
ครับ
มีวิธีหนึ่ง
อ่ะฮะ
น้องแพทถือปากกาไว้เขียนมือซ้ายครับมือซ้ายเขี
มือซ้ายครับ
ยนคอระฆัง
คอระฆัง
มือซ้ายเขียนคอระฆัง แล้วขาขวาให้วนเป็นวงกลมเขียนคอระฆังมือซ้ายพร้อมกับวนขาเป็นวงกลม
วน โอเคครับ
ได้แล้ว
ได้ครับสบายมากครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายัง วนไว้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 
วนไว้วนไว้วนไว้
หนึ่งสองสาม
ดูอีกทีครับขาที่เคยวนเป็นวงกลมกลับกระตุกตามหัวของคอระฆังซะอย่างนั้นนะน้องแพทริก
ไม่ได้เลยครับพี่ยกเยก
ง่ายว่ะ ขาเป็นยังไง
ขามันตามคนละขังครับขาจะเป็นอย่างนี้
ขาแบบ
เมื่อเราเขียนเลขหนึ่งด้วยมือซ้ายเขียนเลขสองด้วยมือขวาแล้วเขียนพร้อมๆกันห้ามหยุดคิดแล้วเขียนไม่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าประสาทสัมผัสของคนเราไม่สามารถทำงานสองด้านได้เพราะสมองด้านซ้ายจะสั่งงานการทำงานของร่างกายด้านขวาส่วนสมองด้านขวาจะสั่งงานการทำงานด้านซ้ายเมื่อสมองสั่งการทำงานสองด้านพร้อมกันทำให้มือทั้งสองทำงานไม่สัมพันธ์กันจึงเขียนผิดๆถูกๆแต่เมื่อเขียนแบบไม่มองตัวหนังสือพยายามทำบ่อยๆก็จะเขียนได้เช่นเดียวกันเมื่อมือหนึ่งเขียนคอระฆังเราจะไม่สามารถหมุนขาเป็นวงกลมได้ก็เพราะการสั่งการของสมองเช่นเดียวกันนั่นเอง